เปล่าครับเดี๋ยวเนี่ยเขามีสอนออนไลน์เต็มไปหมดไม่ว่าจะเรียนวิชาอะไรให้น้องเนี่ยนั่งเรียนอยู่บ้านเรียนเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือน้องไม่ต้องออกจากบ้านเอาจริงๆถ้าน้องไม่ติดอะไรนะช่วงโควิดเนี่ยแม่งมีอะไรให้เรียนเยอะแยะหมดอะแล้วแม่งก็สนุกด้วยแต่น้องไม่เรียนกันเอง ขี้เกียจนอนตีพุงเล่นเกมน้องก็ติดอยู่แค่เนี่ยแหละไม่มีอะไรเลยถึงเวลาสอบน้องก็บอกทำไม่ได้จำสูตรไม่ได้แทนค่าไม่ออกแก้สมการไม่เป็นที่มันเป็นอย่างเงี้ยเป็นเพราะวิกฤต หรือว่าเป็นเพราะวินัยของน้องโควิดทำให้เราป่วยกายแต่ฟิสิกส์จะทำให้น้องสอบตกก็นั่งท่องไปดิสูตรสี่สูตรอะสูตรการเคลื่อนที่สี่สูตรอะ V เท่ากับ U บวก เอ ที S เท่ากับ ยู ที บวกหนึ่งส่วนสอง เอ ที กำลังสอง V กำลังสองเท่ากับ U กำลังสองบวกสอง เอ เอส S เท่ากับ U บวก V ส่วนสองคูณ T ท่องไปสิครับแป๊บเดียวครึ่งวันน้องก็จำได้แล้วแต่โควิดมาเนี่ยทำให้เราเห็นการเรียนออนไลน์เยอะแยะมากขึ้นถ้าน้องไม่รู้จะไปเรียนที่ไหนมาเรียนที่นี่สิครับฟิสิกส์ยากแต่ง่ายสอนโดยบังก๊อฟแล้วน้องจะผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปพร้อมกับฟิสิกส์ได้ด้วยดีอย่างแน่นอนครับ ช่วงนี้น้องก็อยู่บ้านก่อนนะไม่ต้องออกไปไหนออกกำลังกายที่บ้านทำกิจกรรมที่บ้านให้โรคโควิดเนี่ยมันหายไปซะก่อนแล้วก็อยากจะออกไปไหนก็ได้ใช้เวลาว่างมาที่จะเป็นประโยชน์ดีกว่าทำอาหารเรียนหนังสือโอเคนะครับบาย